Super Trainer อะไร อันนี้มันเป็นรองเท้า Daily Trainer ชัดก็ลองมาแล้ว
ไม่ใช่มันเป็น Super Trainer
ลองมาแล้วไม่ต้อง
Mizuno Neo Vista 2 นุ่มขึ้นสบายขึ้นไปได้ไกลมากยิ่งขึ้น สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้เรามีรองเท้าสุดน่าสนใจอีกหนึ่งรุ่น นั่นก็คืออยู่ต่อหน้าผมแล้ว Mizuno Neo Vista 2 นั่นเองนะฮะ ก่อนอื่นย้อนกลับไปเมื่อประมาณต้นปีที่แล้วนะครับผม Mizuno เนี่ยได้มีการเปิดตัวตระกูลใหม่ออกมาชื่อว่า Neo Vista ในช่วงเวลานั้นเนี่ย Mizuno รุ่น Neo Vista เนี่ยขายดิบขายดีได้กระแสการตอบรับในชนิดที่ว่าของมีเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอนะครับ แต่ Mizuno เชื่อว่ารองเท้า Neo Vista รุ่นนี้มันยังไปได้สุดมากกว่านี้ Mizuno จึงไม่รอช้านะครับ ได้แอบซุ่มพัฒนามาจนถึงรุ่นที่ 2 จะมีอะไรปรับเปลี่ยนและน่าสนใจไปมากกว่านี้ไปดูกันครับ สำหรับรุ่น 2 นะครับ ยังคงใช้เป็นโฟม Enerzy Next เช่นเคยนะครับ แต่ได้มีการปรับจูนโฟมใหม่ นั่นก็คือการนำนวัตกรรม Nitrogen Infused เข้ามาใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว Nitrogen Infused เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในรุ่นแข่งของเขานะอย่าง Rebellion Pro นั่นเองที่เราคุ้นเคยกันนะครับ แต่ว่าได้มีการหยิบเนี่ยมาใช้ในรุ่น Neo Vista เป็นที่เรียบร้อย โดยถูกวางอยู่บนบริเวณโฟมชั้นบนนั่นเองนะครับผมส่วนโฟมชั้นล่างเนี่ยก็คงใช้เป็น Enerzy Next ที่มีเบสวัสดุเป็น EVA อยู่เหมือนเดิมนะครับการันตีได้แน่นอนว่าสำหรับตัวรุ่น 2 เนี่ยจะมีความยืดหยุ่น มีความนุ่ม มีความเด้งมากขึ้นกว่ารุ่นเดิม ในส่วนถัดมาสำหรับรุ่น 2 ได้มีการเพิ่มเติมบริเวณกลางเท้าแล้วก็หน้าเท้าให้กว้างมากกว่ารุ่นก่อนทำให้การลงเท้าเนี่ยมั่นคงมากขึ้น และก็ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี Smooth Speed Assist เช่นเคย มีการยกองศาส้น 5 องศาเหมือนเดิม เพิ่มเติมนั่นก็คือความมันที่มากขึ้นนั่นเอง เมื่อกี้เนี่ยเราพูดถึงโฟมข้างบนและข้างล่างไปแล้ว แต่ยังมีอีกหนึ่งอย่างที่จะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการส่งแรง เพิ่มความมันมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือแผ่นไนลอนไฟเบอร์กลาสที่เป็นรูปทรง wave โดยมีการแทรกอยู่บริเวณกลางทั้งสองโฟมนั่นเอง ผ้า upper เป็นแบบ soft knit เหมือนเดิม นั่นก็คือเน้นในเรื่องของการระบายอากาศที่ดี เน้นความกระชับเข้ารูปเท้าแต่สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปนั่นก็คือเพิ่มในเรื่องของรูปทรงให้ดู slim ดูสวยดู look sport มากยิ่งขึ้น พื้นยางด้านล่างยังคงใช้เป็น X10 เหมือนเดิมในรุ่นก่อนนะครับ แต่ว่ามีการปรับปรุงขึ้นมาให้มีความหนามากยิ่งขึ้นนะ ซึ่งพื้นยางชนิดนี้ขึ้นชื่อในเรื่องของการยึดเกาะและก็ความทนทานสูงอยู่แล้วสำหรับพี่ๆเนี่ยที่มองรองเท้ารุ่นนี้จะเอาไปซ้อมทุกวันเนี่ยบอกเลยว่าเพียงพอต่อการใช้งาน และสำหรับรุ่นที่2เนี่ยออฟเซ็ตข้างหน้าเนี่ยอยู่ที่ 36.5 ด้านหลังอยู่ที่ 44.5 drop 8มิลลิเมตรนะครับและน้ำหนักเริ่มต้นอยู่ที่ 265 กรัมเท่ากับรุ่นเดิมของเขา และนี่ก็คือสิ่งที่อัปเดตมาในเจ้า Neo Vista 2 คู่นี้นะครับผมแต่ว่า feeling จริงเนี่ยก็คงอธิบายยากยังไง part เนี้ยก็ขอให้พี่ปักเนี่ยไปอธิบายต่ออีกทีหนึ่งนะครับ
แน่น้องก้องนี่รู้ใจพี่จริงๆเลยนะ เพราะว่าถ้าเป็นแบรนด์ Mizuno เนี่ยพี่ไม่พลาดแน่นอนโดยเฉพาะคู่นี้นะ อยากลองมานานและ Neo Vista 2 เนี่ย เดี๋ยวพาไปลองเลยดีกว่าครับ หลังจากที่ผมได้ไปลองตัวของ Neo Vista 2 มาแล้วนะ ในหลากหลาย pace เลย ลองวิ่งทั้งแบบ Easy เอ้ย ลองวิ่งทั้งแบบ Marathon pace หรือจะขยับไปเป็น Tempo เนี่ยต้องบอกเลยว่าจุดเด่นแรกที่ชอบเลยสำหรับคู่นี้นะครับคือเรื่องแรงส่งตัว อาจจะเป็นเพราะดีไซน์ Smooth Speed Assist ของเขาเนี่ยบอกเลยว่าให้แรงส่งตัวได้ดีเหมาะสำหรับวิ่งระยะไกลได้ดีมาก เมื่อกี้นะครับลองวิ่งเนี่ยหลายรอบเลยวิ่งสนุกมากรู้สึกไม่เหนื่อยนะครับผมและเรื่องที่ 2 ที่ชอบนะครับผมต้องบอกเลยเรื่องเนี่ยที่เขาบอกว่าตัวเนี่ยมันมีความนุ่มมันไม่ได้นุ่มแบบยวบนะ มันไม่ได้นุ่มแบบยวบ ที่จริงถ้าสวมเข้าไปเนี่ยแล้วเราลองเหยียบเท้าดูนะครับ มันจะมีความ firm ด้วยซ้ำแต่อันเนี้ยผมขอเรียกมันว่าเป็นความยืดหยุ่นละกัน มันไม่ได้แบบนุ่มแบบยวบ เพราะฉะนั้นเวลาวิ่งเนี่ยมันจะมีแรงสะท้อนแล้วก็รองรับแรงกระแทกได้ดีด้วย 3 อันเนี้ยเป็นประเด็นในใจผมเลยนะ ประเด็นส่วนตัวมากๆนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบใส่รองเท้าแบบมีแผ่นแทรกกลางนะ แต่ Neo Vista 2 คู่เนี่ยตัวแผ่นเนี่ยที่ช่วยเรื่องแรงส่งตัว เวลาวิ่งเนี่ยไม่รู้สึกถึงแผ่นเลย เพราะฉะนั้นเวลาเหยียบเวลาใครที่กังวลว่าไม่เคยใส่แบบรองเท้าที่มีแผ่นมาเนี่ยมันจะเจ็บเท้าไหมตัวนี้ผมบอกเลยผมใส่เดินเอยผมใส่วิ่ง easy เอยใส่วิ่งเร็วเนี่ยไม่มีความรู้สึกถึงตัวแผ่นแต่ส่งตัวได้ดีมาก และเรื่องที่ 4 ที่ชอบมากเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยตัวรองเท้าที่เป็นแบบข้อสูงแบบนี้นะครับผมปกติผมคิดว่ามันจะใส่ยาก แต่ตัวของ Neo Vista 2 ตัวเนี้เขามีห่วงมาให้ สวมใส่ได้ง่ายมากเลยครับผมแล้วก็โหดีไซน์เท่มากนะ เอาไปเดินแบบว่าเป็นแฟชั่น เอาไปเดินเท่ๆนะ บอกเลยว่าแจ่มมากสำหรับ Neo Vista 2 คู่นี้ครับ สำหรับคู่นี้นะครับจะมีข้อสังเกตข้อแนะนำเนี่ยอยู่ประมาณ 2 เรื่องนะครับ อันนี้เป็นส่วนตัวของผมมากๆเลยคือเรื่องแรกคือตัวของผ้า upper คือโดยปกติผมไม่ค่อยใส่ผ้านิดเนาะเพราะว่าผ้าเนี่ยมันจะมีความหนานิดนึงนะครับผมก็เลยไม่ค่อยชิน แล้วก็ตัวนี้โดยสำหรับตัวผมเนี่ยเป็นคนที่หน้าเท้ากว้าง ตัวนี้ผมเลือกไซส์เนี่ยต้องบวกถึง 0.5 นะครับผมเพื่อจะให้มันใส่สบาย เพราะเคยลองตัวของปกติเนี่ยไซส์ที่ผมใส่จะเป็น 10 ครึ่ง ตัวนี้ผมเลยต้องใส่ 11 นะครับเพื่อให้มันสวมใส่สบายมันก็จะต้องแลกกับที่หน้ามันก็จะยาวขึ้น อันนี้ก็ถ้าใครเลือกไซส์เป็นคนหน้าเท้ากว้างมากๆ อันนี้ต้องแนะนำให้เลือกไซส์ดีๆนะครับผมเรื่องที่ 2 ก็คือมันเป็นดาบสองคมมั้งกับตัวของ Smooth Speed Assist นะก็คือถ้าใครใส่เนี่ยแล้ววิ่งเนี่ยมันมีแรงส่งตัวที่ดี แต่ถ้าใครที่เคยใส่รองเท้าที่แฟตๆมาหรือรองเท้าปกติเนี่ยไม่ชินเนี่ยอาจจะต้องปรับตัวกับคู่นี้อีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ Neo Vista 2 ผมขออนุญาตให้คะแนนส่วนตัวอยู่ที่ 8 เต็ม 10 ครับ 8 เต็ม 10 เลยนะ ถือว่าเยอะมากเลย และคู่นี้ผมบอกเลยว่าชอบมากๆครับ และ
และรองเท้ารุ่นนี้นะครับเป็นสไตล์แบบ Super Trainer นะครับก็จะเหมาะสำหรับ
ฮะอะไรนะรองเท้าแบบไหนนะ
Super Trainer
Super Trainer อะไร อันนี้มันเป็นรองเท้า Daily Trainer ฉันก็ลองมาแล้ว
ไม่ใช่มันเป็น Super Trainer
ลองมาแล้วไม่ต้องมาเถียงได้ไหมไม่ต้องมาเถียงได้ไหม
หัวตัวจัดเลย ตัวจัด
จริงๆแล้วนะครับรองเท้าคู่นี้ก็ไม่ต้องเถียงกันใครจะเอาไปใส่เป็น Super Trainer หรือเป็น Daily Trainer ก็ตอบโจทย์ได้หมดเลยนะครับสำหรับ Neo Vista 2 คู่นี้ ตอนนี้ก็มีวางจำหน่ายแล้วที่ Avarin นะครับผมราคาอยู่ที่ 5,900 บาทเนาะ 5,900 บาทนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะคู่นี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับผมว่าเดี๋ยวเราจะเอารองเท้าคู่ไหนมารีวิวกันอีกนะครับติดตามในคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับขอฝากรองเท้า Mizuno Neo Vista 2 รองเท้า Super Trainer ไว้
ยังจะ Super Trainer อีกโอ้ยบอกว่าใส่ยังไงก็ได้เฮ้ย